สวัสดีครับ วันนี้เปาพานั่งเรือเป็ด ไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้เป็นเป็ดนะ วันนี้เป็นเรือถีบ ใช่ไหมครับ
ใช่
สนุกไหมครับ
สนุก
วันนี้เปาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ว่า จะไปชายหาด
จะไปชายหาดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้เปาอยู่ที่
ใช่ค่ะ
อ่างศิลาบางแสน เรามากินข้าวที่ร้าน อะไรนะ
แล้วเดี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ร้านนี้เขามีเรือให้ถีบฟรีนะคะ ถ้ามากินข้าวที่ร้านนะมาถีบเรือฟรีได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้มาทานข้าว อยากมาถีบเรือมาพายแคนูก็เป็นรายชั่วโมงมีให้เช่า แต่แนะนำให้มากินอาหารก็ดี
แต่จริงๆแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ครับ
ใส่ติ๊บให้พี่เขาหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ได้เถอะพี่เขาอุตส่าห์ลากเรือมาให้นะ
ไปหนึ่ง
ได้ไหมให้ผู้ชมดูวิว
ยังไงก็อย่าให้ตก
วิววิววิว
อยากดูวิว
แม่จะถีบไปถึงไหนเนี่ย
วิวป่าโกงกาง วิวดีมากสวย
โอ้ยถีบดีจังเลยเอ้า
สวยไหมคะ
ไม่รู้จะรีบถีบไปถึงไหนโอ้ย
นี่ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหารนะ นี่เราขี่มาไกลระยะหนึ่งแล้วนะคะ สงสัยป๊าป๊าจะขี่กลับบ้านเลยทีเดียว
ไปโผล่เกาะลอยเลยได้ไหม
ไปพบเกาะลอยเลย
อ๋อ เนี่ยออกไปนี่น่าจะไปถึงเกาะลอยนะครับอ่ะ
ไม่ได้หรอกติดสันทรายตรงนู้นน่ะ
เอา
หืม
ติดสันทรายตรงนู้นวะ
เฮ้ยมันต้องมีทางเลาะแหละเรือมันยังไปได้เลย ก็ไม่เข้าใจว่าเมย์จะรีบถีบทำไม รีบถีบไปถึงไหน
กินข้าวอิ่มๆต้องออกกำลังกาย
อ๋อ แล้วเท่าไหร่
ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะทำไมมันมีน้ำเห็นปะเหมือนมันโดนสันทรายอ่ะ
เออ อันนี้ก็สันซ้ายเนี่ยถ้าเราเลาะไปไปไหมล่ะ
ไม่ไปเดี๋ยวติดกลับไม่ได้
เป้ เปา
เอ๊ะอุ้ย
โอ้ยเนาะ อืม ของเขาพังหมดแล้ว หลุดแล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวใช้บีบเรียกคนมาช่วยไม่ได้นะ
อย่าทำของเสียหายลูกเล่นได้แต่อย่าให้ของเสียหาย
ป่าโกงกาง เราอยู่บนเรือ
จะปัด
เป็ด
เรือเป็ดแกว่แกว่
แวกแวก
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เรากำลังหันลำเรือ ไปไหน
น้ำลงกำลังพัดพาเราลงสู่ทะเล
บ๊ายบายชายฝั่ง เรากำลังออกทะเลแล้วนะ อะไรลอยอยู่ในน้ำ ตัวอะไรลอยอยู่ในน้ำหรือใบไม้
ใบไม้
ใบไม้เหรอ
หรือว่ากิ่งไม้
ถ้าเราลอยอยู่เรามีจระเข้ทำไง
ก็ลอยเข้าไปหามันดู
ทำไมอ่ะ
ฮะ
น่ารัก
จระเข้จะไม่โจมตีสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง
นะ
นี่คือทฤษฎี แต่ถ้าเราเดี่ยวๆกับมันก็ เสร็จมัน
เสร็จมันเลย มีเสียงนกอยู่ในป่าโกงกางด้วย
ก็ปั่นเข้าไปใกล้ๆ
อุ้ย กิ่งไม้
นี่ไงนี่ไงมันลอยมาใกล้ๆแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
เห็นไหม
ถุง
ถุงนี่นะ
มันคือขยะ
แล้วมันจะพันใบมอเตอร์เราไหมใบพัด
ไม่หรอก
พอแล้วพี่ เสียงดัง ป๊าเดี๋ยวมันติดสันทรายทำไง
ก็เข็นดิคะ
ลงไปเข็นเหรอก็เปียกสิ
อะไรดำๆอยู่ใต้น้ำ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหน
นี่ไงใกล้ๆนี่ไง
ไหน
ตรงสันทรายอ่ะซ้ายมือ
หิน
เรียกว่าปลาช่อน
หิน
ถ้าปลาช่อนโดนตะคุบ
โอ้ยหิน
เออ
โอ้ยทรายจริงๆด้วยว่ะ
เออ
สันทรายจริงๆด้วย เมื่อกี้ถามเด็กว่าถ้าพี่ลอยไปแล้วพี่จมทำไงพี่ก็ใส่ชูชีพสิคะ
มันก็ตอบถูก พี่ก็ถ้าพี่กลัวพี่ก็ใส่ชูชีพสิครับ
นี่พามาชมป่าโกงกาง
แม่ไม่สวยหรอ
มีพายแคนูได้ด้วยนะถ้ากินข้าวแล้วพายแคนูเสีย20 บาทถ้าไม่ได้กินข้าวแล้วพายแคนูคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ200 3
ที่เขา
2 หรือ 3 ชั่วโมงนี่แหละ
ที่เขาไปพายแคนู20 บาทอ่ะ
ถ้าเราจะพาย20 บาท เพราะเรากินข้าว แต่ไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้เห็นเขากินกาแฟอ่ะ
เอออยากกินกาแฟ
จะนอนอยู่แล้วจะมากินกาแฟ มีบ้านด้วยอ่ะ
เป้เลิกมุดได้แล้ว เป้าหมายคือนกตัวนั้น
นกตัวไหน
นั่นไง ขาวๆนั่น
คือบ้านขาวๆเนี่ยนะ
นกที่อยู่ในป่าโกงกาง
เฮ้ยนั่นไงไปเห็นนกแล้ว
แล้วนั่นเป็ดอ่ะ
นกเป็ด
นกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
จับ
เป้
มันเลย
ไม่ถุยแล้วลูก
จับมันเลยจับ
โอ้มันเร็วนะเราช้ามันมุดน้ำไปแล้วเปล่า
อืม
มันมุดลงไปจับปลาใต้น้ำแล้วมันหายไป เป้าหมายเรานกตัวนี้
นั่นไง นั่นไงนกตัวสีขาวอยู่นั่น
อืมอืมอืม
ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเราต้องเบาๆนะ
ใช่
ไม่งั้นมันก็หายไปอีก
เอาค่อยๆถีบไปค่อยๆถีบไปเบาๆเอออย่าให้มีเสียงถีบอย่าให้มีเสียง นี่
นี่ไง นกเป็ด
นี่นกเป็ดน้ำอันนี้นกเป็ดน้ำเอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
นกไปแล้ว
ตามตามตาม ตามเลย
ตามอะไร
ตามนกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
เอาไปเมียตาม
ตาม เอ๊ะเฉย เฉย
ไม่ถุย
ฮะ เหมือนเป้เป็นปืน
เป้เลิกถุยได้แล้วไม่เอาไม่ดี
ป๊าเหมือนเป้เป็นปืน
อืม
มันมุดหายไปแล้ว
เฮ้ยมันแบบ อุ้ย นั่นไงมันอยู่นั่น อยู่มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันอยู่นั่น
เราจะติดตะข่ายก่อนนกเป็ดน้ำนะป๊าป๊า
ทำไป
มันบินหนีได้ มันบินหนีได้
มันเป็นไปนู่นได้ แล้วเราจะจับได้ไหม
เป้หงายท้องลูก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ขวดน้ำ
ถุงพลาสติก
ขวดน้ำ
มันไปแล้ว
เออ
เราไปไม่ทันแล้วทุกคน
โอ้ขยะ
เราไม่ควรทิ้งขยะลงน้ำนะเพราะมันทำให้ทะเลไม่สวย แสงแดดสะท้อนน้ำวิบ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 เอาแว่นมาด่วนเลย
ไม่มี
เอามามีเพื่อนไหม
แบบนี้เราควรจะใส่แว่นโพลาไรซ์
เมียถีบ
ป้องกันแสงสะท้อน
เมียถีบแรงดีชะมัด
อะไร
เอา
เก็บรองเท้าน้องไว้นะอย่าให้รองเท้าน้องตกน้ำ
อีกหน่อยแล้วมันก็ทำตกไม่เอา อย่าเล่น
บ้านก็ตก เราว่ายน้ำเป็นหรอ เราว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น
โผล่เข้ามา
เอาลมจะตีเข้าสู่สะพานแล้วนะ
นี่เรากำลังจะชนสะพานแล้วนะทุกคน
ใช่
อีกนิดเดียวเราจะถึงสะพานแล้วนะ
ลมจะตีเราเข้าสู่สะพานแล้ว
เราต้องรีบตอนนี้ สะพานตรงนู้นหักด้วยนะ สะพานตรงนี้ก็พังแล้ว
ตอนนี้หักแล้วเนี่ย
เอช
แล้วมันก็หักจริงๆ หักจริงๆ
เราวนมาที่สันทรายอีกครั้ง ใกล้สะพานมากเลยอ่ะ
นะ
ใกล้สะพานมากมาก
อาบ้า อาบ้าเราก็ต้องปั่นถอยหลัง
ลมตีนะ
ป๊าป๊าจะไปไหนอ่ะ
เอาแบบนี้ปั่นไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าจะไปไหนอ่ะ
แบบนี้ปั่นไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าจะไปไหนอ่ะ
ลงทะเลแล้วล่ะ
ลงอ่าวไทยแล้วนะ
อันนี้เจอคลื่นแล้วนะทีเนี้ย
ป๊าป๊าก็กลับชี
เราเจอคลื่นแล้วนะมี
กลับหลัง
ป๊าป๊าก็กลับส
<laughs> เจอคลื่นแล้วนะมี
ิ
แม่กลับถอยหลัง
ป๊าป๊าต้องหมุนกลับน่ะดงนกเห็นไหมดงนก
ไปเราไปดูนกไหม
ไม่ไป
มันจะจมไหม
นั่นเห็นดงนกไหมนกเต็มเลย
เจอคลื่น
อาบ้าปัน
เดี๋ยวมันจะเหมือนหนังเรื่องนั้นอ่ะเรื่องอะไรอ่ะที่เกาะอยู่
เอา
ที่อยู่บนเกาะอยู่บนหินอ่ะ
อ๋อ
ที่เกาะอยู่บนหินแล้วก็ พยายามจะหนีปลาฉลามอ่ะ เรื่องอะไร ลมแรงมากเลยทุกคน
ก็ตรงนั้นอ่ะ ก็แทนที่จะพยายามหนีมันก็ล่ามันซะจบละ
มันก็คงไม่ง่ายในการที่จะล่าเนาะ
ต้องปั่นถอยหลัง
ลมแรงมาก ดูจากคลื่นสิ
คือไปไหนเราเป็นของเพลงแล้วตอนนี้
เราต้องขี่ตัดคลื่นนะป๊าป๊า เราต้องขี่ตัดคลื่นไป ใช่ไหม
นะ
เราต้องขี่ตัดคลื่นใช่ไหมเราจะได้ไม่โดนคลื่น
ใช่ ใช่ เราจะได้ไม่ต้องโดนคลื่นพัดไงถ้าแบบนี้เราโดนคลื่นพัดใช่ไหมเราต้องขี่ตัดคลื่นไปเรื่อยๆปึ๊บ
เมื่อกี้ลมมาจากข้างหน้านะตอนนี้ลมมาจากข้างหลังแล้ว
เออ วงสวิงไม่พอไปใหม่ดีกว่า
อะไร
ไปอ้อมใหม่
เอาใหม่อะไรอยู่
เอาเมื่อกี้วงสวิงไม่พอ
เรามาใกล้สันทรายอีกแล้ว
ถ้าเรือจมทำยังไง
ถามเหมือนแม่เลยลูกเมื่อกี้พี่เขาตอบว่าให้ใส่ชูชีพ
ทำไม
หืม
ถึงต้องใส่
นกนก
เพราะว่ามันจะทำให้เราลอยไง
ทำให้เราลอยกลับถึงบ้านเหรอ
คงไม่ถึงได้แค่ลอยรอคนมาช่วย
เราพ้นเขตคลื่นแล้ว
อ๋อเรามีป่าโกงกาง
ในป่าโกงกางช่วยบังคลื่น
ช่วยบัง คลื่น
เห็นไหม
ประโยชน์ของมันนะ
ปันถีบกราฟ
เมื่อกี้เราเลยเขตป่าโกงกางไปไงคลื่นลมแรงมากเลย
อืม
พอเรากลับเข้ามาในเขตป่าโกงกาง
มันก็นิ่งเหมือนเดิม
มันก็เริ่มนิ่งทำให้เราไม่รู้สึกโคลงเคลงเหมือนเดิม
ไปโครงเคงอีกไหม
พอแล้ว
เฮ้ยหนุกดีนะ
เข้าใจเลยอ่ะคนที่แบบ ตกน้ำในทะเลอ่ะแล้วแบบมันจะ หลอกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระวนกระวายอ่ะ
อืม
กลัวก็กลัว
มันจะดิ้นรนใช่ไหม
เออดิ้นรนยิ่งทำให้รู้สึกแบบหมดแรง เร็วขึ้นแล้วก็จม
อืม เพราะฉะนั้นคนที่ตกน้ำในทะเลเขาให้ทำไงรู้ไหม
ให้ทำไง
คนที่ตกน้ำทะเลเขาถึงให้อยู่เฉยๆไง
พยายามลอยให้ปากเหนือน้ำ
พยายามลอยเฉยๆใช่พยายามลอยตามน้ำให้ได้
แต่คลื่นมันก็ซัดแรงเหลือเกิน
อืม
มันไม่ใช่น้ำนิ่งนะแบบนี้
ก็ถึงให้ลอยเฉยๆไง หลับไปยังเปกรอบไหมเหนื่อยยัง
เหนื่อย เราอยากกลับบ้านแล้วกัน
เป้เริ่มนอนแล้วเป้เริ่มหาที่พักหัว นี่ทุกคน
เราทับปลา
อืม
เราทับปลาเลย
นอนทับป้าเลยเหรอ
ใช่
อืม
นอนสบายไหม
สบาย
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 สบายแล้วแม่
สบาย
หัวปากไหม แล้วแม่หัว
หัวแม่
เปียก หัวแม่มันเปียกหรือยัง
ยังไม่เปียก
แล้วเปียก ออกไป ฝนตกมันออกฝนตกใช่ไหม
ฮะ
ออกไปฝนตก ไป
ฮะ
แม่
ครับลูก
ตก ไปแม่ เราว่ายน้ำไม่เป็น เดี๋ยวมันตกน้ำไปอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันตกน้ำไปอ่ะเป้อย่าแย่งแม่นะ
แล้วทำไมไม่ไปจะไปได้
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
ไป
ทำอย่างนี้ไหม เดี๋ยวป้าจะปล่อยลงนี่ป้าจะฟันใจเอาไหมเอาไหม
ไม่จม
ทำไมอ่ะ
ตอนเรือจมเราจะทำอย่างนี้ ตอนเรือไม่จมเราจะไม่ทำ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่ามาอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวคว่ำ
เดี๋ยวเรือคว่ำ
เราใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางของเราแล้ว
นู่น นู่นใช่ไหม
อืม
คือที่ขึ้น
คุณ คุณต้องเป็ดตัวนั้น
ไหน
นั่นไง
อยู่นั่นไงทุกคน นกเป็ดอยู่นั่น
มันตากปีก
เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม
เห็น
มันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวซูมให้
เบาๆ
นั่นมันอยู่ตรงนั้นนะ
ตากปีกมันอยู่เห็นไหม
มันกางปีกอยู่
มันทำให้ปีกมันแห้ง
แล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็จะบิน
มันบินไปแล้ว
อ๋อ นี่ไงเราอยู่ที่ร้านโพทะเลนะทุกคน
ใช่
โพทะเล
แสนงาม
หลวง โพทะเลแสนงาม ร้านโพทะเลหลวง ป้ายร้านจะออกสีเหลืองๆ แล้วก็มีเขียนไว้ว่า อาหาร พายเรือ ประมาณนั้นแหละ
กินข้าวพายเรือ
กินข้าวพายเรือ เอานกหาย
หืม
เอานกอยู่นั่น กินข้าวพายเรือ
งับ งับ งับ
ทุกคนขับมาอ่างศิลาใช่ไหม
งับ งับ
ถ้ามาจากบางแสนนะ
งับ งับ งับงับ
ร้านจะถึงก่อนเข้า
งับ งับ
อ่างศิลา แบบร้านแรกๆของอ่างศิลาเลยอะ
ป๊าป๊านั่น
อะไร
จุด
อืม
เป้าหมายเราจะจุดนั่น
ซอยอยู่ทางซ้ายมือ
แม่
หืม
หนึ่งเอาพระ
ฮะ
หนึ่งพระ
ฮะ
พระ
ฮะ
อืม นก นี่ ผู้หง
พระจันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์ใช่ไหมเป้บอก
มันบอก มันบอกไปจับที่อื่นดีกว่าตามดีนะ
อย่าเขย่าสิลูก
เอ๊ะ
แม่ไม่ได้โดนคลื่นซัดขนาดนั้น ได้ยินเสียงนกไหม
เช้า เช้า
หยุดเคาะก่อนลูก ได้ยินเสียงนกไหม
เช้า
นก นี่เมื่อกี้ไปดูเรือลำนั้นน่ะ
เนาะ
อืมเป็นเรือ
ทีแรกจะขึ้นไปนั่ง
อ่า
จริงๆมันขึ้นไปนั่งได้นะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้ด้วย
อ่า
มีทางลงเหมือนลงสระว่ายน้ำอ่ะ
อ่าเรือของร้านใช่ไหม
ใช่เรือของร้าน
อืม
เรือขี่วงกลมหนึ่งรอบ
อืมอืม
แล้วก็กลับมาใช่ไหม
เรือนี่สำหรับแขก VIP ใช่ไหมเนี่ย
โพทะเลหลวง
ใช่ไหม
ทะเลหนหลวง
เรือลำเนี่ยเรือไม้เนี่ย
เรือไม้ VIP
เออ VIP อ่ะ
เขาทำร้านดีนะทำร้านน่ารัก
อืม
แบบสบาย
มันน่ารัก
สบายสบายสไตล์ชิลชิล
ๆนั่นไงนกบินอีกแล้วนกบินนกบินนกบิน
บินอยู่นั้น แม่ปั่นไปไหน
แม่ก็ปั่นไปเรื่อยๆถ้ามีเรือแคนูด้วยอะถ้าเรามีบ้านอยู่ติด
ทำไมอ่ะ
คลองแบบนี้เราจะมีแคนูไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านคาเฟ่
แม่
เออ
ที่ทางเข้าร้านคาเฟ่อยู่ข้างหน้า
อืม
กินร้านเนี้ยถูกแล้วโคตรชิลเลย
อืม
จะบอกว่าเรือที่เราปั่นอยู่นี้ฟรี ย้ำอีกทีว่าฟรี นั่นมีเรือกระด้ง
อืม
นั่นมันเรือกระด้งของเวียดนามนี่นา
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เปล่า
ของแม่นาง
ฮะเวียดนาม
เวียดนาม ของแม่เวียดนาม
เรือที่ปั่นไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ
ไม่ที่มันหมุนหมุนอ่ะที่มันหมุนหมุนอ่ะ
เออ ไอ้ที่มันแล้วที่แพไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ
อันไงเราจะปั่น
นี่ร้านโพทะเลหลวง
เราจะปั่น
มีกาแฟขายด้วย
เออกาแฟแก้วหนึ่ง อะไร
ป้าจะกินอะไรนักนะ
อาบ้าจะกินกาแฟ
จะกินอะไรกาแฟวันนี้ไงที่บอกว่ามีที่ขึ้นอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ว่าจะลงมาแต่ยืนอยู่คนเดียวแล้วเลยไม่ลงดีกว่า
อืม
อ้าวทำไมมีป้ายโพทะเลหลวงอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่ไหม ใช่นั่นไง อยู่ตรงปากกงกลางฝั่งทางนู้น
ใช่ไหม เราจะเอาลงแล้วนะ
อ๋อ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เรือจะจอดแล้ว ทุกคน
ทุกคนเตรียมตัวลงได้
อืม
โพทะเลบางแสนอ่างศิลา
เราจะลงแล้ว
นี่ไงที่บอกว่ามีตัวเนี้ยให้ปัดให้ถ้ากินข้าวก็เสียค่ายกลง20 บาท
อืม
ไปพายต่อไหมคายักอ่ะ
ฮะ ไม่ใครยังไม่พาย
เราไม่ไปอ่ะ
อ้าวบุญหยุดได้แล้วเมียจ๋า หยุดได้แล้ว
ถึงท่าแล้วทุกคน ก็อะไรลาไปก่อน
เอาจับไว้
ชนแล้วลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
คลิปหน้า
คลิปหน้า
อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์ สับใช้
Subscribe ให้พี่เปาด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย จ๊เอ๋บ๊ายบาย
บ๊ายบาย